ฝีมือเราอาจจะไม่เท่าเขา แต่เราก็พอสู้เขาได้บ้าง ผมชื่อนายกฤษณะ เจริญพงศ์ภักดีนะครับผม ชื่อเล่นชื่อกิตครับ เรียนอยู่คณะนวัตกรรมและการจัดการครับ สาขาการจัดการเกมและอีสปอร์ตครับ ปีนี้อยู่ชั้นปี1ครับ จริงๆก็เริ่มรู้จักอีสปอร์ตมาตั้งแต่ประมาณตอนอยู่ประมาณม.2 ม.3 ครับ ที่ภูมิใจที่สุดก็คือรางวัลแรกเลยครับ ที่ได้ไปแข่งขันประมาณตอนม.4 ครับ คือไปแข่งขันมันเป็นเกมที่ผมแข่งเป็นเกมประเภทเดี่ยวครับ แข่งคนเดียว Street Fighter 6 ครับ เป็นเกมประเภทเกมต่อสู้ครับ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ เป็นรอบกีฬาสาธิตครับ อีสปอร์ต เป็นเหรียญทองเหรียญแรกในชีวิต <laughs> ก็เลยภูมิใจมาก แล้วก็อีกรายการหนึ่งคือติดทีมชาตินั่นก็เป็นภูมิใจอีกหนึ่งรายการคือประสบความสำเร็จในชีวิตมาก เพราะว่าด้วยความที่คนที่แข่งในไทยครับค่อนข้างจะมีฝีมือก็เก่งอยู่เหมือนกันครับ แต่ส่วนใหญ่จะสู้ต่างชาติไม่ค่อยได้ และนี้พอเวลาหาคนซ้อมด้วยครับมันหายากครับ ก็เลยกลายเป็นว่าฝีมือเราอาจจะไม่เท่าเขา แต่เราก็พอสู้เขาได้บ้าง จุดสำคัญเกมนี้ครับคือหาจุดผิดพลาดตัวเองให้เจอ แล้วก็หาจุดผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามให้เจอ ประเมินอีกฝั่งให้ได้ ด้วยการที่เป็นเกมประเภทเดียวครับ เรานั่งซ้อมคนเดียว อยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วก็มีแค่เสียงเกม เสียงอะไรเข้ามาในหัวแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากตัวเราคนเดียว คือเมื่อไหร่ที่ผมรู้สึกท้อ ผมจะเลิกซ้อมเลย แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตทำอย่างอื่น ไปเที่ยว ไปเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมติดทีมชาตินะครับ จะกลายเป็นว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างไปเที่ยวกับเพื่อนเท่าไหร่ ก็เลยแบบค่อนข้างจะมีเวลาน้อย ประมาณส่วนใหญ่ผมจะหยุดประมาณสัปดาห์เนี่ยครับ เพื่อ relax ตัวเอง เพื่อ reset ร่างกายตัวเองให้มันรู้สึกโอเคมากขึ้นครับ